อืม หาว่ากูละลานพระมึงไปแหกตาดูประวัติศาสตร์รัชกาลที่สามไปมึงไปแหกตาดูประวัติศาสตร์รัชกาลที่หนึ่งไปพระทำผิดแม้เพียงเล็กน้อยไล่สึก มีถึงขั้นประหารชีวิตก็มีรักษาธรรมวินัยไม่ได้พระเลยเกิดความกลัวกันไปหมดช่วยกันขวนขวายในการสังคายนา ในยุครัชกาลที่สามธรรมะเจริญรุ่งเรืองรัชกาลที่สามนี่อุปถัมภ์ศาสนามากพระไม่ดีจับสึกไล่สึกหมด มึงไปหัดอ่านประวัติศาสตร์บ้าง ถ้ามึงบอกว่ากูนั่งวิจารณ์พระเร็วๆชั่วๆมึงไปดูพระมหากษัตริย์บูรพกษัตริย์ที่ราชเจ้าในสมัยครั้งก่อนการ เขาทำกับพระภิกษุสงฆ์ยังไงที่ทำความเลวความชั่ว หัดไปศึกษาประวัติศาสตร์กันซะบ้าง จนศาสนารุ่งเรืองขึ้นได้เพราะช่วยกันจัดแจงจัดการ มึงไปดูนะไปดูประวัติศาสตร์หน่อยเขาจัดการพระยังไงในสมัยก่อน ก่อนมึงจะพูดอะไรกูเนี่ยทุกวันนี้แค่วิพากษ์วิจารณ์ สมัยก่อนนี่ถึงขั้นไล่สึกจับสึกด้วยซ้ำบังคับสึกก็ด้วย แหกตาดูประวัติศาสตร์กันนิดนึง ก่อนจะพูดอะไรอ่ะไล่กลับไปบูรดูบูรพกษัตริย์ท่านบำรุงส่งเสริมพระศาสนาด้วยและท่านก็ขับไล่พระที่ทำลายพระศาสนาด้วย จับสึกกรณีระนาดพระที่ทำชั่วทำเลวนะไล่ออกจากศาสนา ไม่คิดจะแก้ไขอะไรตามเหตุตามธรรมตามวินัย กูชวนเชิญมึงให้ไปกราบไหว้พระที่ดีๆกูเชิญเชิญ ชโลมจิตใจมึงด้วยความแก้วกล้าอาถรรพ์ในการพามึงไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเนื้อนาบุญ มึงกลับไม่เอา จะไปสนับสนุนกับพระที่ไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสนับสนุนกับพระทำเลวทำชั่วไปสนับสนุนกับพระที่ไม่รักษาธรรมวินัยจ้องแต่จะทำลายธรรมวินัย อยู่ไม่ได้ก็ไม่สึกตัวเองออกไปนั่งหน้าด้านหน้าทน ในการทำผิดพระวินัยไม่มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อวินัยนี้เลยแม้แต่นิดเดียว พระพุทธเจ้าด่าภิกษุอย่างนี้เรียกว่าภิกษุชั่วภิกษุเลวภิกษุมหาโจรปล้นธรรมวินัย มึงไม่แหกหูแหกตาดูกันเลยเหรอ มึงหาศึกษากันซะบ้าง ไม่ใช่ดีแต่แพร่มนั่งด่ากูไปวันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วหาว่ากูด่าพระใส่ร้ายป้ายสีกูกันเก่งเหลือเกิน สันดานมึงไม่ได้ปกป้องศาสนากันเลยมึงนั่นแหละทำลายศาสนา สนับสนุนพระชั่วๆเร็วๆสนับสนุนพระที่วิพากษ์วิจารณ์ฆราวาสด้วยคำหยาบคาย สนับสนุนพระที่ใส่ร้ายป้ายสีฆราวาสว่าเข้ากับการเมืองจ้องจะทำลายศาสนาจ้องจะทำลายสังคมจ้องจะทำลายประเพณีปู่ย่าตายาย มันเป็นฝ่ายการเมืองนั้นเป็นฝ่ายการเมืองนี้มึงดีแต่ปกป้องพระสันดานชั่วๆเออแปลกมากเลย พระมหาโจรแบบนี้มึงปกป้องได้ยังไงแทนที่จะช่วยกันในการตักเตือนตำหนิติติงพระ มึงกลับไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวกันกับพระเอาเลยดีเลย สันดาน อืม เพน สถาบันพระมหากษัตริย์ทำนุพระพุทธศาสนาให้ศาสนาพุทธรุ่งเรืองถูกต้องนะ การจะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองต้องตัดของที่สกปรกโสโครกออกแล้วรักษาของที่ดีให้เจริญรุ่งเรือง กูถามว่าน้ำในบ่อน้ำมันเน่ามีปลาตายเต็มไปหมดถ้ามึงไม่ตักปลาตายออก มึงคิดว่าปลาเป็นที่เหลืออยู่จะตายหมดทั้งทั้งบ่อไหม ตายหมดวิธีการกำจัดน้ำที่กำลังจะเสียด้วยปลาเน่ามึงต้องทำยังไงมึงต้องตักปลาเน่าๆออก แล้วเหลือปลาดีแล้วเติมน้ำดีเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อให้ปลาเดิมอยู่ได้ด้วยการเติมน้ำใหม่เข้าไปเติมน้ำดีเข้าไปเพื่อดันอะไรดันน้ำชั่วออก ดันน้ำเสียออก แต่ถ้ามึงยังรักษาปลาเน่าๆไว้ด้วยมันก็ยิ่งเน่าขึ้นแล้วมันจะทำให้ปลาในบ่อทั้งหมดตายไม่เหลือ ถ้ามึงไม่ตัดพระชั่วๆเร็วๆออก แล้วมึงจะรักษาพระดีๆได้ยังไง ในเวลาใดก็ตามที่ภิกษุชั่วภิกษุเลวมีมากกว่าพระภิกษุดี ในเวลานั้นพระภิกษุดีต้องคอตกซบเซาจบเจ้าไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ในการที่จะปฏิรูปรูปแบบของศาสนาให้ดีขึ้นได้เพราะกำลังของพระชั่วมีมากกว่าพระดี มึงไปอ่านพระไตรปิฎกดูว่าสิ่งที่กูพูดนี้มีจริงไหม ในยามใดก็ตามมีพระภิกษุดีมากกว่าพระภิกษุเลวในเวลานั้น พระภิกษุเลวจะก้มหน้าคอตกซบเซาจบเจ้าไปเพราะไม่มีอิทธิพลต่อพระดี ในเวลานี้มึงพิจารณาเอาพระดีกับพระชั่วอะไรมีมากกว่ากัน แล้วใครระหว่างพระดีกับพระชั่วที่คอตก พิจารณาเอา มึงอย่าคิดว่าทุกคนเป็นพระนะที่ขาดจากความเป็นพระไปแล้วก็มีตั้งมากมายแต่ยังใส่ผ้าเหลืองไม่มีความละอาย เที่ยวให้คนอื่นกราบไหว้ทั้งที่ตัวเองขาดจากความเป็นพระไปตั้งนานแล้วนี่ชั่วสุดๆมหาโจร มึงอย่าคิดว่าไม่มีพระปาราชิกเต็มไปหมด ขาดจากความเป็นพระเต็มไปหมดแต่ปิดบังซ่อนเร้น กูกำลังจัดการกับพระประเภทนี้ให้ออกจากศาสนาไปมึงกลับมาห้ามกู สติปัญญาไม่มีโง่และอวดฉลาด ขวางในสิ่งที่ไม่ควรขวางปกป้องในสิ่งที่ไม่ควรปกป้อง ชั่วจริงๆแล้วยังมีหน้ามาเรียกว่าตัวเองเป็นผู้ปกป้องพระศาสนาทั้งๆที่มึงกำลังทำลายศาสนา มึงหาว่ากูด่าพระ แต่มึงกลับไปบอกพระรูปนั้นถอดผ้าเหลืองออกไปเลยพระรูปนี้ถอดผ้าเหลืองออกไปเลยมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ คนที่พวกมึงตีอย่างเช่นพระอาจารย์คึกฤทธิ์มึงไปด่าท่านนั่นน่ะ ว่าทำไมไม่ให้พระคึกฤทธิ์ถอดผ้าเหลืองออกไปเลยมึงยังด่าพระเลยแล้วมึงด่าเจาะจงคนด้วยซ้ำแต่กลับไม่ดูวาจาจาบจ้วงชั่วหยาบของตัวเอง แต่กลับเที่ยวละลานชาวบ้านว่ากูด่าพระ มึงนี่มันชั่วจริงๆ สันดานใช้ไม่ได้ ใครไปด่าท่านกูไม่พูด กูไม่พูดกูไม่พูดถึงชื่อมัน มันเนี่ยพยายามปั่นทุกอย่างให้กูพูดชื่อเพื่อคนจะได้ไปใส่ใจมันเพราะตอนนี้ไม่มีใครดูมัน กูไม่พูด มึงจะสังเกตได้ว่ากูไม่เอ่ยชื่อใครเลย แล้วมึงไม่ต้องไปตามหาตัวด้วยไม่งั้นมึงจะไปเพิ่ม engagement ให้มันเนี่ยมีคนดูเยอะขึ้น ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจปล่อยให้มันพูดให้ควายฟังต่อไป ควายตัวหนึ่งร้องมอ ควายอีกสี่ห้าตัวที่เหลือก็ร้องรับมอ มอ มันฟังกันรู้เรื่อง มันก็เลยมีกันอยู่สี่ห้าตัวที่ฟังกัน แค่นั้นแหละง่ายๆ น่าสลดสังเวชไม่มีใครเขาจะฟังมึงก็พยายามจะปั่นกระแสให้คนไปฟังมึงให้ได้ กูสลดสังเวช แหมเอนเกจขึ้นดีคลิปสองคลิปรีบปั่นด่ากูใหญ่เลยด่ากูสำเร็จไม่กี่คลิปจะเอาทุกคลิปให้ได้ฝันไปเถอะมึงไม่มีใครเขาให้ค่ามึงหรอก มีแต่ควายด้วยกันเท่านั้นที่ให้ค่ามึง มีแต่กูเห็นเดินเกี่ยวเขานี่เกี่ยวกันชนกันจนเขาหักไปบ้างแล้วน่ะ เขานี่เดินเกี่ยวกันชนกันกระจุยกระจายไปหมดแล้ว ละกันเต็มไปหมดนะเขาน่ะเดินเกี่ยวกันน่ะวุ่นวายไปหมด มึงนั่งด่ากันเสียงดังก็เลย ที่มึงเสียงดังไม่ใช่เพราะคำด่านะจ๊ะเสียงดังเพราะเขามึงกระทบกันจ้ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่เขามึงกระทบกันอย่างนี้จ้ะ นี่เขามึงกระทบกันนี่ เอากูจะเอาอะไรกระทบกันดีล่ะเขามึงกระทบกันอ่ะเนี่ย ช้างกูก็ได้กูไม่มีควายนะกูมีช้างอ่ะ ว่าเชิงเทียนช้างเนี่ยเนี่ยกระทบกัน เนี่ย เขากระทบกันอย่างเงี้ยแล้วเสียงดังก็เลยบอกว่าโอ้ยเวลาเราพูดอะไรไปนี่เสียงดังมากเลยด่าอะไรใครก็สนใจไม่ใช่จ้า ไม่ใช่เสียงมึงดังจ้าเขามึงกระทบกันเสียงดัง สติเนาะ อย่าคิดว่ามึงมีปัญญาในการที่จะไปกระทุ้งสังคม ไปพูดให้ชัดก่อนอันดับแรกกูยังเห็นเวลาพูดยังเหมือนคนนั่งอมลิ้นอยู่เลย พูดให้ชัดก่อนจ้า เรียงลำดับเรียงลิ้นนิดนึงกูเห็นยังนั่งพูดกันพันอยู่เลย โอ้ย แต่อยากจะด่าชาวบ้านแต่ยังพูดไม่คล่องยังพูดไม่ชัดเลยกูนึกว่าคนพม่า กูนึกว่ามาจากต่างประเทศ กูนึกว่าไม่ใช่คนไทยอ๋อก็ไม่แปลกเราทำไมด่ากูจังเลย สัญชาติไทยได้หรือยังไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันนะนะ นานๆทีนะกูจะด่าสักทีนึง นานๆที กูจะด่าสักทีนึง ขอสักทีทีนึงนะ